ไปไปเอาปิ้งปลาทูมาก่อนเด้อ ไปปิ้งปลาทูมาก่อนนะลูกเด้อเอาปิ้งปลาทูก่อนเด้อ ไป ปิ้งปลาทูก่อนเด้อเออนั่นละนั่นละนั่นละ ถือมาเออ ถือมาถือมา ปวดปวดฟ้าฟ้าฟ้า เออ ไปไปเอาถ้วยมาเด้อบ่าเด้อลูกเด้อเอาถ้วยมาใส่กินเด้อ เอาถ้วยมาใส่กินเด้อ เอาถ้วยมาใส่กินเด้อถือมา ถือมา ถือมาถ้วยนั่น นั่นแล้ว ถือมา ถือถ้วยมาเออดีมาก พี่พี่พี่ ถ้วยก็มื่นมื่นดิ ไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่เอาเอาตัวผุด นั่นแล้วถือมามาดิ ถือถ้วยนั่นมาดีๆ มาก็เห็นแต่มันหล่นอยู่หั่น ถือมาพี่ ถือมาพี่เออดีมากดีมากเยี่ยมเยี่ยมบาดนี้ผ่านตัวนี้ หมอบกันจะกินหมอบกันหมอบลงก่อนหมอบกันเออ ถ้วยตัวนี้มันหนักเนี่ยนี่ หนัก หนักไปเอาถ้วยมาใบไปลูกไปเย็ดให้มัน หล่นมันหลุดได้อลูกเด้อ ถือดีๆเลยถือ เออนั่นแหละขยันขันแข็งตัวดีดีเยี่ยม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 พี่พี่พี่เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากเก่งมากเก่ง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  มามึงมึงหมอบลงโซ่หมอบก่อน ก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน ก่อนหมอบก่อน เก่งมากเก่งมากโอ้คือมาเก่งเถอะวะเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง นี่นี่อันนี้